ตือตือตือ ตือตือตือ ตือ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  นี่คือร้องเพลงกบเกลื่อน กบเกลื่อนเสียงดนตรีเกมเนี่ยโหย ปิดยังไงก็ปิดไม่มีปิด จำไว้นะครับเกมกากไม่มีปิดเพลง รีบไปกันดีกว่า เมื่อกี้ไลฟ์เป็นไรไม่รู้น้องมันอาการเป็นไงอะกระตุกเหรอ เสียงแบบเสียงเป็นไร ไปไปไปน่าจะมีแค่นี้ วันนี้คนไปไหนกันหมด เฮ้ยรีบไปน้องไม่อยากฟังเสียงดนตรีนี่ละ แอบด้วยเดี๋ยวคนอื่นเข้ามา มันมาแล้วมันมีคนมาแล้ว มีคนมา พี่เอาไปเลยแบบนั้นต้องการแบบอื่น มันแบบอื่นไม่มีแล้วน้องแบบนี้มัน น่าจะดีสุดในสายตาพี่แล้ว วันนี้เดินเร็วไม่น่าได้จะไปเร็วเอาเนี่ย จะได้ทำ Q&A ทั้งคืน แล้วก็ตอนเช้าก็มานั่งตัดอีกทีหนึ่ง จะไม่ต้องติดงานเยอะ เปิดไฟได้นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวใครเป็นใครเนี่ยน้อง ใครเป็นใครอ่ะ อันนี้พี่กดกอไก่อ่ะเห็นไหม โอ้ยเพลงขนาดเข้ามายังหนีเพลงไม่ได้ ปิดเพลงมันก็ไม่มัน เปิดไฟได้นะน้องช่วยกันเปิดไฟหน่อย ยิ่งหัวร้อนด้วยเป็นไรอะน้องโดนแม่เหรอ เฮ้ย นั่นใครอ่ะ น้องอย่าเดินไป ก็บอกแล้วว่าอย่าเดินไปน้อง น้องหนี หนี ฮาวหนีฮาว วิ่งดิรออะไร วิ่งดิ วิ่งดิเอวิ่งโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยตามมาแล้ว มันกลับกลายเป็นคนแล้ว มันวิ่งมาพี่ หนี มันมาแล้ว แอบแอบแอบอันนี้คนจริงไหม มันเอาโหแล้วทางตันปะเนี่ย ชิปละเก็บมานาเลย แค้นนางงิ เดี๋ยวยังไม่เลิกแค้นเหรอ วันนี้เล่นดิสเร็วมีหวังระเบิด แบบระเบิดเลยอะระเบิดเลยอะ ระเบิดตั้งแต่1,000 เมตร อันนั้นคนจริงหรืออะไรหรือยังไง คนจริงปะวะคนจริงกดนั่งดิโอเคคนจริง นางหงีนางหงี อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ใครอ่ะ ใคร หน้าเป็นโกโจด้วยใครวะ ขอเช็คหน่อยคนนี้ ดีเลยจะฆ่านางหิเดี๋ยว เช็คหน้าดิเช็คหน้าเช็คหน้า ทำไมเป็นโกโจกันหมดเลยวะ หน้าเป็นโกโจกันหมดเลย <laughs> ใครโดนตัวปลอมวะน่ะ ขึ้นมาขึ้นมาตัวจริงอยู่ไม่หมด แปลงร่างแล้วมันกลับเป็นตัวแล้วเราต้องทำอะไร ให้เราหา water ไปช่วยกันแยกหาไม่งั้นเราก็จะโดนไล่ล่าอย่างนี้ พูดตัวปลอมว่ะ เชี่ยวโถส้วมทองอ่ะนี่ อย่างหรูหรา หรูหรามาเห่า เกลียดทางตรงว่ะน้อง ไม่มีใครมาด้วยเหรอ พรุ่งนี้ไลฟ์ไหมไลฟ์ครับ พรุ่งนี้ไลฟ์เวลาเดิม ละมั้ง เอาแล้วโหเดินมาตั้งไกลทางตัน เกมนี้ไม่มีมานาโอ้โหแล้วเรากดวิ่งได้เลยดิชิว ผีที่ไหนก็ตามไม่ทันละ มันน่าจะมีตัวเดียวผี อุ้ยเชี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ตกใจต้นไม้ บ้าค่ะ บ้าค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างล่างนี่ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคโอเคคน โหแล้วแบบเป้าหมายชัดเจน จอบัก น้องเล่นตั้งนานไม่บอกกันเลยเหรอ <laughs> เครียดเลยอะไม่มีใครบอกเลยอะ เกือบเล่นตั้งนาน หายัง ทำไงให้หายอะน้อง ผีอยู่ข้างบน ฮัลโหลหายจอบักยัง เฮ้ยจอไม่อาจจะไม่ได้บักแล้วนี่มันอาจจะเป็นที่แอปละ อุ้ยแอปน่าจะค้างว่ะ วันนี้เป็นไรวะ เล่นไม่ได้จอค้างน้องจอค้าง ใช่ไหมเห็นจอดำมันใช่ไหม ชัดดีอย่างนี้ <coughs> คุยเล่นก็ได้ไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะ20ก็จะไปแล้วเนี่ยมาช้าน่ะไม่รู้แหละ วันนี้มาเร็วแบบ สายลับมาแบบไม่บอกใคร เพิ่งไปงานศพมา ดำว่ะ <laughs> ใช่ดำเอ้ยด่าใครเนี่ยน้อง ปิดไลฟ์เลยยัง นั่งคุยกันก่อน เหงา นี่แมปผมเล่นไม่ได้น้องมันจอบั๊ก ใช่ไหมจอในไลฟ์ มันดำปี คงต้องปิดเปิดใหม่เอาง่ายๆแต่ว่า ขี้เกียจปิดละ เออ จบเลยพรุ่งนี้แล้วกันพรุ่งนี้ ไม่บิด 5% นี่เยอะสุดแล้วนะ 5% อะ โคตรเยอะเลยนะเว้ย6 นาทีไปแล้ว6 นาทีไปแล้ว บอกแล้ววันนี้มาไวไปไว มา 2 ทุ่ม 1 ทุ่ม นั่งอ่านแชทดีกว่า <laughs> บิดมา2 วันวันที่3ก็บิด คาดว่าน่าจะมีวันที่4อันนี้ยังไม่ดู Q&A นะ อุ้ยเผลอกดปากอะ อยากเห็นว่าเขาถามอะไรกันมาบ้าง โหย มีคำว่าอย่างถิงด้วย แฟนเก่า คือ ถามกันดีเกินเตรียม20 Robux ไว้รอแล้วเนี่ย มีหลายคนไม่ต้องห่วง เฮ้ยมีหลายโล อีก5 นาทีไปแล้ว ไม่มีใครแชทเลยเหรอ เอ้ยนี่ไง ขอแมปเถอะโปรเจกต์ อีโก้ ต้นไรก็เล่นไปแล้วนะน้อง แพ้ด้วยอ่ะ แบบแพ้แล้วก็แหลก แหลกแล้วก็แพ้วงจรวนลูปอย่างเงี้ยนะ แหลกแพ้แหลกแพ้แพ้แหลกแพ้แหลก ได้นะผมจำนางงี้เอ้ย เล่าให้หน่อยแค้อะไรกันมา ไปแค้อะไรมา คืออะไรไป ใครไปทำอะไรก่อน นางงีไปทำอะไรวะ อธิบาย คนไทยเราแบบต้องรักกันไว้น้อง อาจจะเป็นแบบคู่จิ้นในสมัยก่อนก็ได้ เขาเรียกว่าอะไร ผมไม่คิด ไปแค้นอะไรกันมาล่ะน้อง ผมขอนะขออะไร อย่าบอกนะจะขอแต่งงานอ่ะอุ้ยเอาดีน้องขอแต่งงานเลยเหรอ ถึง18ยัง จะแต่งกับใครน้องบอกมาเลย อ๋อเพิ่งเห็นโปรเจกต์บูล็อกเอ้ยไม่ใช่โปรเจกต์บูล็อกโปรเจกต์อีโก้ คิดว่าจะขอแต่งงานตกใจหมดโห แล้วไม่พิมพ์อะไรตอบเลย ขอแม่ผมอ๋อเข้าใจละ พรุ่งนี้ได้พรุ่งนี้ อีกกี่นาทีก็ไปได้3 นาที คิดว่าจะขอแต่งงาน ผมไม่ได้เป็นเกย์แบบพี่เอาเฮ้ย เฉยเลย พี่ไม่ได้เป็นเกย์น้อง ไอ้บิดโหด ด่าซะแค้นเลยกู อีกคนนึงก็ฟอร์ตเคนคนนึงก็ ง่ายง่ายง่ายๆนะพี่ไม่ได้เป็นเกย์แล้วก็ไม่ได้บิดโหด แค่เป็นคนหล่อ เหงาว่ะ อีก2 นาทีไปแล้วตรงเวลาตรงเวลา เฮ้ยเฮ้ยอะไรน้องเฮ้ยอะไร รู้ดิพี่หล่อเกินตกใจดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า ก็รู้อยู่นะ เอาแมปผมมา map อะไรอะ map อะไร พรุ่งนี้ พรุ่งนี้100%เดี๋ยวเล่นให้ ทุก map ใน Roblox เลย เล่นให้ ไม่เล่นหรอกแค่โม้เฉยโอ้ยแล้วเบคอนอะไรเต็มเลยเนี่ย ว่างเหรอ ว่างเหรอ สงสัยจะหิว พี่ไนท์กับพี่ใครหล่อกว่ากัน มันก็ต้องพี่อยู่แล้ว เพราะว่าพี่ไนท์คือใครก็ไม่รู้ มันแค่ชื่อในดิสอ่ะน้องเอาง่ายๆไม่ได้ชื่อไนท์ มันแค่ชื่อในดิส ต้องการ map ผม เฮ้ย เอ็งสร้าง map ด้วยเหรอ map ผมอะ map ผม สร้าง map เลย เอ้ย เอามาครับพี่สุด สุด ต้องการอะไรอ่ะ ต้องการอะไร พี่กับพี่ใครหล่อกว่ากัน พี่กับพี่ใครหล่อกว่ากัน อุ๊ยเป็นคำถามที่ตอบไม่ได้น้องมันหล่อเหมือนกันเลย ต้องการให้สร้างประหลาดแต่นานนะ เอ้ยได้ เอาดี จะสร้างเลยเหรอ บายผมจะจำนางอี จะจำอะไรวะ แค้นอะไรกันมาก่อน โกรธอะไรกันมา เฮ้ย 2 ทุ่มละ ไปแล้ว ไปแล้ว แมปแนวอะไรบอกมา แนวอะไรอ่ะ เอาที่น้องสบายใจเลย มาชวนพี่สร้างเลยนะ พี่สร้างโมเดลเก่งแบบเป็นโปรขั้นเทพ ไปแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย พรุ่งนี้เจอกันน้อง เดี๋ยวทำ Q&A ให้